หนุ่มโพสต์ถึงงานของน้องทีนค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสค่ะสำหรับน้องทีนเจ้าของร้านอ้วนตรึมกะเพราตะหลิวตัดค่ะ ซึ่งต้องเรียกว่าหลายคนเองคงจะรู้จักกันดีนะคะ น้องเนี่ยก็กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย ล่าสุดนี้เพจตี๋อ้วนชวนหิวได้แจ้งข่าวเศร้าค่ะ น้องเองได้จากเราไปแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆค่ะ สาเหตุก็เกิดจากการที่น้องนั้นติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ช่วงเวลา 20:20 น.ก่อนน้องจะจากไป น้องล้มลงที่เตียงของโรงพยาบาล และมีการปั๊มหัวใจแต่ไม่สำเร็จค่ะ ต่อมาเอง พี่ต่อผู้ที่ดูแลน้องทีนส่งโรงพยาบาล กระทั่งน้องจากไป น้องทีนได้จากไปแล้วก็เป็นดราม่าอยู่ไม่น้อยแล้วค่ะ ล่าสุดทางเพจของ Facebook ตี๋อ้วนชวนชิม ท่านที่คิดจะช่วยบริจาคหรือมอบเงินให้กับน้องทีน ผมขอแจ้งตรงนี้ว่าไม่ต้องก็ได้ครับ หรือถ้าจะมอบขอให้มอบให้กับคนที่ดูแลน้องจริงๆที่ผ่านมาก็คือพี่ต่อ ตอนที่น้องไม่มีใคร น้องร้องหาทั้งญาติทั้งพ่อแม่ไม่มีใครมาดูแลเลย วันนี้น้องเสียท่านทั้งหลายจะมาขอเป็นคนรับเงินช่วยในงานต่างๆ ผมว่าไม่สมควรนะครับ ตอนที่น้องเดือดร้อนเนี่ยคุณอยู่ที่ไหน ซึ่งต่อมาพ่อแท้ๆของน้องทีนได้ทราบข่าวก็เปิดใจ ที่ผ่านมาไม่เคยทิ้งลูก เมื่อเห็นว่าเขามีอาชีพแล้วก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งหรือแสดงตัวกลัวจะดูไม่ดี พอลูกจะได้เดินด้วยตัวเองในสิ่งที่รัก สมัยก่อนเองมีปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ต้องแยกทางกัน ที่ผ่านมาติดต่อหาลูกบ้าง แต่ที่หายไปเพราะว่าเดินทางไปทำงานหลายที่เลยทำให้ติดต่อกันยาก ส่วนใหญ่รู้จักโซเชียล ก็ไม่คิดว่าลูกจะลำบากขนาดนี้ 5 ธันวาที่ผ่านมาก็มาหาลูกแต่ไม่เจอ มารู้อีกทีลูกก็อยู่โรงพยาบาล ได้คุยกันตลอดผ่านทางไลน์ ตอนแรกอาการก็ดีขึ้น แต่จู่ๆอาการทรุดแล้วก็จากไป พอรู้ข่าวก็ใจหาย แล้วก็มาหาลูกไม่ทัน ต่อมาพบว่า Facebook รายหนึ่งค่ะโพสต์ว่าใครไปช่วยงานน้องทีม ให้ซองช่วยงานหรือโอนให้พี่ต่อเท่านั้นนะครับ บางคนไม่เคยมาดูแลน้องตั้งแต่เกิด ปล่อยให้น้องลำบากจนลมหายใจสุดท้าย ก็ยังมายืนรอรับซอง งานนี้ก็คงต้องรอติดตามละค่ะ